เหมือนทั้งเมืองเขามาเที่ยวกันที่เนี่ยทุกคน
เออ
นี่มันงานอะไรกันเนี่ย
เหมือนมาดิสนีย์แลนด์เลย
คน นี่มันคือดิสนีย์แลนด์ผสม World Expo 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว
เออ
เฮ้ยคนประเทศนี้เขาสุดเนาะ
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
คืองงมากว่าอยู่ดีๆมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วตอนนี้คือคนเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่กันประเทศออสเตรเลีย
ใช่ ออสเตรเลียซิดนีย์
ซิดนีย์แต่เอาจริงๆ ระหว่างการเดินทางมาที่นี่นั้นรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ออสเตรเลีย นั่งรถไฟมาเมื่อกี้คือเต็มไปด้วยคนเอเชีย คนจีน แต่วันนี้ที่เห็นคนเยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่าเรากำลังจะไปงานเทศกาลงานหนึ่งที่1 ปีมีแค่ครั้งเดียว
เออ
ทั้งเมืองเขาแทบจะหยุดกันอะเหมือนทั้งเมืองเขามาเที่ยวกันที่เนี่ยทุกคน
เออ คนเยอะมาก
เยอะมากโหแล้วคนทะลักข้างในแบบว่า อ๋อฮะ
ตอนแรกนะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะตั้งใจมาเที่ยวงานนี้นะกะว่าแค่มาเดินเล่นในเมืองซิดนีย์กับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนเข้าไปในเมืองเนี่ยก็เจอว่าทุกอย่างในเมืองปิดหมด เพราะมันตรงกับเทศกาล Easter และถามว่าทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ซอฟก็ได้คำตอบจากคนท้องถิ่นว่าโหยตอนเนี้ยทุกคนนะคะเขามาเที่ยวกันที่งานนี้ งานอะไรนะ ที่มันมีไข่ไข่กระต่ายกระต่าย อ๋อ Easter Show <laughs> Sydney Royal Easter Show คือถ้านึกภาพไม่ออกว่างานนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะคะ คลิปเนี้ยจะเป็นคำตอบให้ทุกคนเองค่ะ
เข้ามาแล้วเหลือแค่ติดตั๋ว Thank you
That was easy. Thank you. Have a good day.
พวกเราเข้ามาแล้
เข้ามาแล้ว
ว
เหมือนมาดิสนีย์แลนด์เลย
คนอย่างเยอะเลยทุกคน นี่คือเสียค่าเขาด้วยนะ คนละประมาณ1,000กว่าบาทอะเธอคือ
พัน
map งานเขาจริงจังมากเลยนะ
ไหน เฮ้ยโคตรใหญ่เดี๋ยวซอฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาเหมือนแบบ จัด พวกเราอยู่ตรงซ้ายล่างสุด โอ๊ย นี่ตัวเรากระจิ้วเท่านี้งานนี้เขาจะ2
โอ้โห อ๋อ
อาทิตย์เลยนะ แล้วมันมีตั๋วที่ขายแบบว่า เขาได้ multiple time หลาย ๆ วันอะอย่างกับดิสนีย์แลนด์เลย แต่ว่าเขาจะรวมทุกสิ่งอย่างจริง ๆ นะ แบบร้านค้าออกบูธเอยอะไรเอยมีนู่นมีเครื่องเล่นด้วย เราคิดว่ามันเป็น feel แบบว่างานวัดอะงานวัดที่ใหญ่มากนึกออกปะคือมีทุกอย่างจริง ๆ มันจะมีโซนหนึ่งที่เป็นถนนที่แบบว่าสามารถพาน้องหมามาเดินจูงเล่นด้วยกันได้
โอ้เหรอ
เป็นงาน Easter ที่เรางงมาก ทุกคนดูไม่ได้มาตามหาไข่ช็อกโกแลตแบบที่เราเข้าใจ
น่า
ดูสิมันแบบว่ามัน festival มากเลยนะ
เออมัน festive เนาะ
มันอลังกว่างานวัดบ้านเรามากเลย
ใช่
นี่มันสวนสนุกแล้ว
มีทุกอย่าง Beef curry สไตล์มาเลเซีย
สไตล์มาเลเซียโอ้ร้อนมากเลยไปนั่งที่โต๊ะก่อน
อ่ะปะปะปะ
ดูควันดิเห็นไหมเนี่ย
กิจกรรมเยอะมากจริงๆเดี๋ยวว่ากันนะ
หน้าตามันธรรมดามากเลยนะมัน โอ้ นี่ซุ้มปลาโป่งบ้านเขาเหรอใหญ่มากซุ้มปลาโป่งคือใหญ่มาก
เขาเล่นยังไงอะดู
นั่นน่ะดิ
เหมือนเล่นด้วยกันเลยอะ
ใช่เล่นด้วยกันทั้งหมดตรงเนี้ยเหมือนบิงโกบ้านเราเปล่าเฮ้ยเนี่ยเล่นแล้วเล่นแล้ว
อ๋อ
ไอเกมนี้เราเคยเล่นเกมหัวร้อนในช่องจำได้ไหม
มันคือเกมเลียง
เลี้ยงให้ได้สูงที่สุดเฮ้ยอย่างนี้ก็ใช้ skill ป่ะวะ
ใช่
เฮ้ยเหลืออีกสองแถว
แข่งกันอยู่แข่งกันอยู่สองคนแล้ว
เย้ โอ้ยคนชนะก็เลือกได้เลยว้าวสุดยอดอยากเล่นแต่ไม่รู้จะตุ๊กตากลับไปยังไง
เออ
กระเป๋าเต็มมากคือจริงๆ Australia เป็นประเทศที่แวะผ่านมาเฉยๆด้วยนะ
ไว้ตั้งใจมาใหม่ไหมท็อป
จริง
มันต้องตั้งใจมา
จริง
โหมันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึกบ้านผีสิงอ่ะนู่นอ่ะผีทำงานอยู่เธอเห็นผีทำงานไหมเฮ้ยไปสวัสดีผีดีกว่า ฮัลโหลผี
ผีกลางวันแสกๆ
เฮ้ยผีสวัสดีเราด้วยอ่ะนั่นน่ะดูดิเขาเล่นกันแบบ <laughs> ตัดติงน้อยมากเลย
<laughs> Easter ที่นี่คนอาจจะมองว่าเป็นแค่แบบวันเที่ยวอ่ะ
วันเที่ยวคือเห็นเมื่อวานเรานั่ง Uber เนอะแล้วคนขับ Uber ก็บอกว่า Easter ของที่เนี่ยเป็นวันหยุดที่ยิ่งใหญ่และยืนยาวยาวนานพอๆกับเทียบเท่าจะเป็นวันคริสต์มาสได้เลยอ่ะความจริงจังของเทศกาลนี้
อ่า ครับ
แถวนี้มีอะไรเต็มเลยเนาะมันเต็ม
คือเดินวันเดียวไม่หมดแน่เลยอะซอฟ
จริงมันเต็มทุกที่จนไม่รู้จะไปเดินตรงไหนก่อนอะ มันมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าจำนวนงานทั้งหมดตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นอะโซนแบบไลฟ์สไตล์เนี่ยคือโซนสีแดง
อืม
แล้วโซนสีฟ้าคือโซนเกี่ยวกับ Animal หมดเลย Animal คือแบบไม่ใช่ pet นะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่เป็น Animal แบบปศุสัตว์อะ
อ่า
<laughs> แบบม้า
วัว
วัว แกะแพะเป็ด
หมู
หมูไก่ออกไข่อะไรแบบนึกออกป่ะเป็นสัตว์ชนิดที่แบบอยู่ในฟาร์มอะ
Yeah.
ว้าว นี่เราอยู่ใน Sheep and Fleece Show แล้วเธอดู pavilion นี้คืออวดขนแกะกันจ้า
เฮ้ย
ขนแกะเป็นตัวเลยอันนี้เคยเป็นนี่ได้รางวัลใครได้รางวัลอะไรยังไงมัน
จริงจังมากซอฟ
จริงเฮ้ยนี่ขนแกะธรรมชาติเขา
เป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ย
ไปเจอแล้วน้องแกะนี่
น้องแกะแล้ว เฮ้ยน้องเขาอยู่ใกล้ๆอะมันน่ารักมากเลยนะดูดิยืนโชว์อยู่ อุ้ยมีการแสดงน้องหมาต้อนแกะ
หมาต้อนแกะ
อุ้ยน้องหมาขาย่ำกันที่เราพร้อมมากพร้อมมากดูนะ
ผมพร้อมผมพร้อม
ดูย่ำเห็นไหมย่ำที่นี่ที่เดียวมีอะไรให้ดูเยอะมากเลยเนาะ
จริง พี่แกะตัวสั่นเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแกะตกใจ
โอ้โห
น้องหมาต้อนแกะน้องหมาต้อนแกะดูแต่น้องหมาไม่เห่าเลยเนาะ
ใช่ ใช้วิธีวิ่ง
วิ่งต้อนจริงด้วย โอ้ยเนี่ย น้องหมาฟังเจ้าของนะน้องหมานอนรอแล้ว เฮ้ยน้องหมาฉลาดมากน้องหมาฟังโค้ช
เก่งมาก
เก่งมาก
เปลี่ยนหมามาแล้วเปลี่ยนน้อง
โอ้เปลี่ยนน้องแล้วเหรอ
คือลักษณะของแกะคือเขาแบบผมไม่อยากอยู่หลังท้ายอ่ะขอไปอยู่ข้างหน้าดีกว่าแต่ทุกตัวก็อยากมาอยู่ข้างหน้า <laughs> กลายเป็นว่า
ดูดิทุกตัวก็อยากอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิแกะเลี้ยงแถวแล้วว้าวโอ้ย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 ผลักเข้าไปด้วยน้องหมาฉลาดนะน้องหมาไม่ได้ทำร้ายจริงๆนะน้องหมาแค่แบบว่าต้อนๆอ่ะไม่ได้โจมตีไม่ได้กัดไม่ได้เลยมีมาก็ถีบกัน
ถีบใช่เมื่อกี้มีถีบเข้าไป
หมากระโดดถีบแกะ
เข้าไปเซอร์ไอ้จริง
เป็นภาพครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเลยหมากระโดดถีบแกะ
ใช่ <laughs>
โอ้ อ๋อ
อ๋อ ต้องเข้าตรงนี้
เรียงตัว น้องหมาดูสนุกอะไม่ได้ดูดุ รู้สึกไหมน้องหมากระโดดโอ้
<laughs> ว้าว
จริงน้องหมากระโดดได้ น้องหมามาแล้วก็ต้อง
คือเขาต้องรู้เป้าหมายด้วยนะว่าแบบจะต้องต้อนไปที่ไหน
ใช่
เก่งมาก
แล้วแกะตรงนั้นก็คือแย่งกันไปที่หนึ่งอย่างขวามือ
<laughs> เก่งมาก
สุดยอดไม่เคยเห็นเลยเปิดโลกมาก
เปิดโลกจริง
นี่ตกลงเราอยู่ในเทศกาล Easter ใช่ไหม
<laughs> เราชอบต้อนแกะนะ
เออต้อนแกะน่ารักเนาะ
เพราะว่ามันเป็นภาพที่เราไม่เคยได้เห็นที่ไทยเหมือนเล่นเกมเลยอะเหมือนดูเขาเล่นเกมให้ดู
จริง
แล้วน้องหมาก็คือแบบน่ารักฉลาดมาก
ฉลาดเนาะ เรา
กระโดดถีบด้วย
ประทับใจช็อตกระโดดถีบมากเลยแบบ
มันเห็นความวิเศษของสิ่งมีชีวิตอะ
โอ้จริงน้อง Amazing มากๆเลยอะแล้วเราประทับใจแกะเหมือนกันนะเราก็เพิ่งรู้ว่าขนแกะมีคุณสมบัติที่วิเศษหลายสิ่งอย่าง
อืม
มนุษย์ถึงได้เอามาวิวัฒนาการเขาเอามาใช้เป็นแบบ เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอะไรที่เราสวมใส่กันนะคะเสื้อผ้าหรือสิ่งทอที่มาจากขนแกะมันคือผลผลิตที่ไม่ต้องไปฆ่าชีวิตเขาเนาะ
เออ
มันคือการตัดผมเขาอะแล้วเอาผมเขามาใช้งาน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถึงน้องจะดูจ้นๆบ้างตอนตัดแล้วจะดูขาดความมั่นใจ ประมาณนึงแบบตัวมันดูโล่งๆนะ แต่แบบ มันดีอ่ะมันไม่ได้แบบว่าต้องไปตัด ชีวิตเขามา
ไม่เวสอ่ะ
สินค้าของออสเตรเลียส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวมาจากฟาร์มก็เยอะเช่นแบบว่านมเนื้อออสเตรเลียนมวัวนมแพะนมแกะธัญพืช
เนื้อออสเตรเลีย ชีส
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจากออสเตรเลียเยอะ
เออ เออ
ก็เลยแอบอนุมานเอาเองนะว่าแบบไอ้งานเนี้ยไอ้งานที่เนี้ยไอ้เนี่ยทั้ง map เนี่ย มันคือเหมือนครอบครัวถ้าทำฟาร์มอ่ะ
อ่ะ
พ่อแม่อาจจะสนุกกับโซนเนี้ยรถแทรกเตอร์เป็นยังไง
โซน <laughs> เออมีรถแทรกเตอร์ด้วย
โซนแบบว่าน้องหมาน้องแกะน้องแพะน้องวัวน้องหมูแพะปีนี้แกะปีนี้ฟาร์มไหนชนะอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นสิ่งบันเทิงใจของพ่อแม่
ครับ
ส่วนไอโซนของเล่นที่โคตรวัยรุ่นเลยแบบตัดภาพไปมันเหมือนคนละโลกอะแยกกันเดินกับพ่อแม่ได้อะ แล้วเดี๋ยว 5 โมงเย็นเจอกันทางออกอะไรเงี้ย
เออ เออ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 
แล้วของกินก็ฉูดฉาดมาก
ใช่
โอ้แล้วมีงานศิลปะอีกต่างหาก
ใช่
นี่คือรวมคนทุกแบบในสังคม
<laughs>
หรอหรือยังไง
สังคมซิดนีย์มันคือเอ็กซ์โปใหญ่อันหนึ่ง
ใหญ่มากแล้วมันหลาย mood จริงๆนะ
ใช่
รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกมันแบบ
ใช่ครับ
มันเปิดประสบการณ์เรามากๆเลยงานเนี้ยคืองงมากเหมือนมาคนละงานอยู่ในงานเดียวกันอะ
และเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวดูกันเราจะไป Pet Pavilion
Pet Pavilion
ใช่
ไปดูอะไรอ่ะ
ประกวดแมว
ประกวดแมว
ใช่
โอ้โหเธอคิดถึงแมวน่าดูเลย
ใช่ นั่นไง Pet Pavilion ว้าว ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
อะ
See how I get people say this is a horrible animal.
อะไรอะ
นี่คือซุ้มแรกที่เราเดินเข้ามานะครับ
โอ้
ว้าว
ค้างคาว
Yeah, it's a very, very big bat, isn't it?
Fat
We
Big Bat
yes
call these flying foxes, don't we?
<laughs>
People say they're horrible to me every day, and I get upset about that. It is adorable, isn't it?
ว้าย น่ารัก
She's beautiful. Lulu, her name is. Say hi, Lulu.
น่ารักเนาะ
Can I show you the wings?
Yes,
Would you like to see?
Yes
please, please.
Someone said please, luckily. Okay, Lulu, show us your wings.
ว้า
ว้า
Are they awesome?
ว้าว yes ว้
Yes.
She's got wings on her fingers.
า ว
Imagine that thing.
ปีกเท่เนาะ
If I could trade off my leg for wings on my fingers to fly, fingers to fly on my
เอ อ อันนี้อะไรซอฟ
อันนี้ผู้เข้าแข่งขัน
เฮ้ยผู้เข้าแข่งขันนะ
เฮ้ยคนนั้นน่ารักอุ้ยคนนั้นแปลกตามาก
โอ้ยตัวจ้อยเลยอ่ะสวยมาก
ปีโลน่าเราไปประกวดกับเขาได้ไหมเนี่ยว้าว หน้าคือแบบอย่าเพิ่งปลุกมาได้มะ
อันนี้คือเขาแข่งกันอยู่นะ
ได้นี่เขาแข่งกันอยู่
อันนี้คือวิธีการตรวจแมวนะ
ตรวจแมว
นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมซอฟที่เรามาดูประกวดแมว
จริงเธอดูตัว33มันเรียกกรรมการหน้าดูเลย
33ค่ะ
เสียงมันแบบแมวมาต่อแถวแต่เช้าแล้วเนี่ยถึงคิวหนูยัง
<laughs>
โอ้มีหลายพันในหลาย session โอ้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะแต่ละคนเขาจะมีเหรียญด้านการ
อันน่ะเขามีเหรียญประจำนะ
เธอดูหนังสือดิหนังสือตัดสิน
Judge No <laughs> ตัวจ้อยมากเลย
ตัวจอยมากโอ้ยเขาตรวจโครงสร้างอยู่ feel เหมือนไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะ
อ๋อซอฟหรือว่าเขาแบ่งกันฝั่งเนี้ยเป็นแมวใหญ่แมวโตแล้ว
อ๋อแมวขนแมวขน
อันนั้นแมว
แมวเด็ก
เด็ก เฮ้ย
บิโลน่ามัน Russian Blue ว่าเปล่า
เฮ้ยใครจะรู้ว่าบิโลน่าจะเคยมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
พ่อแม่บิโลน่าเป็นแชมป์นะ
เออ บิโลโน่
เนี่ยพัน Russian Blue หมดเลยบิโลน่าฟอร์มดี
แต่
ตอนนี้เริ่มอ้วนแล้ว
<laughs> ก้นผุย
นึกว่าคำว่าแข่งแมวคือแข่งวิบากอะ
วิ่งแข่งใช่ไหมไอที่วิ่งซิกแซกซิกแซกซิกแซกเองใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่อ๋อเขาก็อยู่เงียบๆนิ่งๆของเขา
นี่มันเป็นการแบบเหมือนประกวด
ฟอร์มประกวดฟอร์มแมว
ฟอร์มประกวดฟอร์ม
ไปดูโซนอื่นดีกัน
ค่ะ
อันนี้โดยส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่เหยียบเข้าประเทศ Australia เราก็จะเห็นการสื่อสารของคนในประเทศ Australia ที่ให้ความสำคัญ
ครับ
กับสิ่งแวดล้อมมากประมาณนึงเลยนะเรื่องการรีไซเคิลหรือเรื่องสิ่งมีชีวิตเขาดูให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์เรื่องสัตว์ภาพลักษณ์ขึ้นชื่อของเขาก็จะเป็นหมีโคล่าเป็นจิงโจ้ประกวดแมวอย่างเงี้ยคนก็มามุงกันเยอะมากเลยเนาะคนดูให้ความสำคัญอะ
คือเขาตั้งใจเดินเข้าไปจริงๆนะแล้วก็เดินแล้วก็ดูวน
อยู่ ใช
วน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 นั่งมองนั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ย
่ แล้วทุก pavilion มีเขาเรียกอะไรอัฒจันทร์
อัฒจันทร์
นั่งแบบนั่งดูเลยแล้วก็จะเห็นกลุ่ม geek ประจำ pavilion อ่ะคน geek แพะก็นั่งกันเนี่ยอันเนี้ยแพะเนี่ยนั่งกันอยู่ดูอะไรอ่ะแพะ
เออวัยรุ่นก็เข้านะวัยรุ่นเข้านะเว้ยคือแบบมีวัยรุ่นเดินเข้าไปพร้อมครอบครัว
ใช่
หรือว่าเด็ก
ใช่
และนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ซอฟไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในชีวิตเลยนะ เห็นที่งานเนี้ยครั้งแรก บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
อ่ะต่อไปเราไปไหนจวบ
Pavilion ข้างๆ ชื่อว่า Pavilion Show Bag
Show bag
เราก็งงอะไรอะโชว์กระเป๋าเหรอหรืออะไร แต่มองเข้าไปข้างในจริง ๆ มันคือ มัน show bag จริงๆนะเธอ เราเห็นแต่กระเป๋าเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ย แปลกดีว่ะ
Do they sell เขาขายไหม หรือแค่ show bag คนประเทศนี้เขาจะตื่นเต้นกับกระเป๋าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
สงสัยเฉยๆคืนนี้คือแบบไม่เคยไปงานเทศกาลที่ไหนที่แบบมี pavilion ที่แบบโชว์กระเป๋าอะเคยไหมล่ะ
ไม่เคย
อุ้ยเธอเขาโชว์จริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่มากเลย ไม่เคยประสบประเจอมาก่อน
ประสบประเจอ
เนี่ยเขาแปะหมายเลขเหมือนสอยดาวอ่ะ อันนี้คือช้อปปิ้งได้เลยเหรอเพราะคุณดู show bag จริงๆ
มันไม่ใช่เบอร์นะมันคือราคา
อ๋อ นั่นคือราคา
นี่
32 เหรียญก็คือได้ทั้งเซตเลย you got it all. Oh my god, it's so cute, it's so cute, I want one.
เรามีคำถามให้เธอหนึ่งคำถาม
One question, if I can answer, I can get it, right?
ถ้ากลับไปถึงไทยเธอจะใช้ไหม
เราเดินดูรอบๆก่อนได้
อ๋อ โอเค
อุ้ยเธอมันมีนี่ อันนี้ได้ใช้แน่เลยเป็นชุด
อะไรอะไรอะไร
โอ้เหมือนแต่ละแบรนด์เขาก็จะทำเป็นแบบแพ็กเกจของตัวเองที่รวมมาเป็นหนึ่ง bag เฮ้ย สนุกสนุก พอมันเป็นหนึ่ง bag ใช่ป่ะ นั่นหมายความว่าเราเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ bag แบบไหน เช่น ตรงนั้นจะมี bag ชายหาด 35 ดอล bag ตารางเรียนบาร์บี้ อันนี้มี bag ของคุณผู้ชายด้วย men style bag เห็นไหม
เอ้ยมีโปรตีนให้ด้วยทำไม stereotype ขนาดนี้
โอ้ยเธอ show bag ชอบ ชอบ show bag แล้วโอ้เธอแล้วเธอดูรอบๆโอ้ทั้งโฮนี่คือ ยัง มี
โชว์แบ็ก
show bag หมดเลยอะตื่นเต้น เธอคิดว่าเราจะโดนอะไรบ้าง งั้นเราดูดีกว่าว่าเราจะเจออะไรบ้าง ถ้าเราเจออะไรเดี๋ยวเรามาอวดโอเคปะ
ได้
มาเดี๋ยวขึ้นภาพพิเศษให้ดูความเยอะของ show bag ค่ะ เธอ25 ได้เยอะหมดนี่เลยเหรอ มันจะเยอะมากเลยนะเนี่ย กงชาก็มีเหรอ ได้ปากกา ได้พัดแก้วชานม ได้อีกมากมาย
คนที่รักแบรนด์ต้องชอบมากๆแน่เลย
โอ้ยเธอแล้วลองดูดิ มีชุดเอลซ่าด้วยอ่ะ โอ้ยเราเลือกได้ อ๋อเลือกได้หนึ่งก็เรียกว่าได้หมดนี่เลยตอนแรก <laughs> ทีนี้เขา clickbait เก่งมากเลยอ่ะ
ใจปั้ม
ดูดิ มันเป็นถุงที่ใหญ่มากเลยนะ
คือกินได้แบบหลายเดือนอ่ะ
5 bag 25
คือถ้าไม่ติดว่าอันนี้เป็นประเทศแรกเราคงจะซื้อฝาก
ชิ้นละ21เอ้าไม่ได้ถูกลงเหรอ
แต่ว่าสำหรับที่นี่อาจจะถูกก็ได้ไงซ
เอาเป็นไปได้ที่ค่าครองชีพแบบสูงกว่าที่เราคุ้นชิน
อฟแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องค่าครองชีพที่เนี่ยเราว่าสมเหตุสมผลเงินที่ได้มันพอดีกับสิ่งที่กิน ใช่ใช่
ทีนี้พอมาแบบงานนี้จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเอาจริงๆนะสารภาพมางานนี้เพราะว่าเห็นภาพเรื่องสวนสนุกแต่ปรากฏว่ามาถึงแล้วตกใจมากคือสวนสนุกใน
ใช่
map อะมันคือ ส่วนเดียวที่เหลือ Easter มันมีโซนอื่นอีก
ใช่
ก็เลยยิ่งทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยคนประเทศนี้เขาสุดเนาะ
ก็มาดูได้ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มในการเข้า pavilion นะครับ
ใช่ pavilion ไม่เสียตังค์นะ
จะ อาจจะมีแค่เพิ่มตังค์ที่ต้องไปเล่นเครื่องเล่นเท่านั้นเอง
ถ้าเล่นเครื่องเล่นนะต้องเติมตังค์แยก
อ่ามีแค่นี้
แต่ pavilion ก็คือรวมอยู่ในค่าเข้าแล้วเรารู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่าเขาจัดใหญ่มากแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
จริงๆเขาจัดคือ2 อาทิตย์นะและกิจกรรมเขาหมุนเวียนด้วยนะคะทุกคน
ครับ
เนี่ยแบบดูดิตารางกิจกรรมคือแบบหมุนเวียนสุดชวนมาจริงๆปีนึงจัดแค่อย่างเงี้ยแค่2 อาทิตย์ช่วงที่เรามาคือเขาจัด22 มีนาถึง2 เมษา หลุดภาพของคำว่า Easter ที่เป็นไข่กับช็อกโกแลตไปเลย
ไม่ได้มาหาไข่กันเลยนะ
ไม่มีช็อกโกแลตด้วยค่ะ
ไม่มีช็อกโกแลตเดินเดินทั้งงานแล้วเนาะไม่มี
เจอแต่น้ำเลมอนเนดเนี่ยแถวยาวมากไม่เจอช็อกโกแลตเลยเนาะช็อกโกแลตมากสุดก็นี่ไงโชว์แบ็ก
เออน้ำเลย <laughs> อืม เออตรงนั้นเยอะสุดละ
เธอตัดภาพตอนอยู่โชว์แบ็กอะกับเมื่อกี้ที่หมาต้อนแกะอะ บอกว่างานเดียวกันมันงงอะ
ซอฟปอมมาดภูมิใจนำเสนอ จากยอดขายถล่มทลาย เสื้อฟอร์มีเติมสต็อกแล้วนะคะสองสีดีไซน์น่ารัก boost energy บวกให้ตัวเอง แถมใช้จุ่ม art toy ได้ด้วยนะ กดได้ที่ TikTok Shop Line Shopping และ 2 ช่องทางใหม่ Shopee กับ Lazada สะดวกแบบนี้ Search ซอฟปอมมาดได้ทุกช่องทางเลยนะ